สวัสดีครับวันนี้พามาดูต้นกระท่อมที่อนุบาลมาเป็นเวลาทั้งหมด 5 เดือนนะครับ ชำตอเป็นเวลา 3 เดือนกว่าๆนะครับ แล้วก็ เสียบยอดอีกระยะเวลาระหว่างตั้งแต่เสียบถึงเปิดถุงทั้งหมด เดือนครึ่งครับ อันนี้ไม่ชัวร์ครับไม่ได้จับเวลาจดวันที่ไว้ อันนี้ล้างรากดูเพื่อความแน่ใจก่อนลงปลูกที่สวนครับ นี่พิเศษหน่อยครับ เป็นหางกั้ง รากค่อนข้างแน่นครับ ไม่เสียเวลาจริงๆครับที่ชำไปก่อน มาต้นสุดท้าย อันนี้ก็เป็นหางกั้งเหมือนกันครับ แต่กั้งจะน้อยหน่อย อายุน้อยกว่าใบเมื่อกี้เยอะเลยครับ แต่ใบเมื่อกี้จะแก่กว่านี้ครับ ผมหยิบมาให้ดูใหม่ครับ นี่ครับ ใบค่อนข้างแก่เลยครับ ก็ ต้นนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ จะเป็นใบ พันปีครับเหมือนว่าอายุที่เขาเรียกกันในเฟซนะครับ ใบค่อนข้างแก่ ยอดมันหายากครับแล้วตั้งแต่ยอดเล็กมาเสียบครับ